จานนี้จะเป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้นะคะ จะเป็นจานเก่งของกบเลย คือวิธีการทำเริ่มต้นกบจะเอาหน่อไม้เนี่ยหั่นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ต้มในน้ำเกลือนะ ต้มทิ้งไว้ 20 นาที หน่อไม้จะมีสารไซยาไนด์อย่างอ่อนนะคะ ต้องมีการต้มเอาน้ำทิ้งก่อน ไม่ต้องกลัวว่าหน่อไม้จะไม่หวานหรือไม่กรอบ คุณสมบัติของหน่อไม้คือหวานและกรอบนะ เพราะฉะนั้นต้มไปเลย แล้วก็ล้างน้ำทิ้งนะคะ ระหว่างนั้นกบก็จะเอาหัวกะทิเนี่ยนะมาคั่วกับพริกแกงนะคะ คั่วจนแตกมันนะ มันจะมีน้ำมันลอยนิดๆนะคะ อันนั้นถึงเรียกว่าใช้ได้ คนไปในทางเดียวกันนะ ไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อไก่เนี่ยลงไปผัดนะคะ พอเนื้อไก่เริ่มสุกซึมแล้วเราก็จะใส่ตัวน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเพื่อให้ไก่มีรสชาตินะ ให้รสชาติมันอยู่ในเนื้อไก่มากที่สุด เสร็จแล้วเราก็จะเติมหางกะทินะคะ เติมมะเขือเปราะที่เราเตรียมไว้ เติมหน่อไม้ที่เราลวกนะคะ เครื่องในเลือดใส่ไปตอนนี้ ต้มให้สุก พอสุกแล้วเราก็ปรุงรสด้วยชิมรสนะ เพราะเราไม่รู้ว่าพริกแกงมันจะเค็มแค่ไหนนะ แล้วก็เติมน้ำปลาปรุงรสถือว่าแล้วเสร็จนะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟและใส่ใบโหระพานะคะ โหระพาต้องใส่หลังจากที่ปิดไฟแล้ว ถ้าใส่ก่อนปิดไฟนะคะ ตัวโหระพาจะดำ สังเกตได้ว่าแกงเขียวหวานของกบเนี่ยจะมีหน้าน้ำมันอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันนะ เป็นน้ำมันจากกะทิเพียวๆนะคะ ที่เราคั่วไว้ ชิมนะ ไก่เนี่ยเวลากัดไปเนี่ยจะหอม หอมพริกแกงอย่างจัดๆเลย เพราะเราผัดจนเข้าเนื้อไง มันจะหอมมากๆนะคะหอมที่ตัวเนื้อเลยนะ ทำไมกบถึงไม่ใส่เครื่องในลงไปผัดด้วย เพราะมันจะเละและคาว ไม่แนะนำนะคะ เครื่องในไม่ต้องเอาลงไปผัดนะ มันจะทำให้น้ำคาวนะคะ งั้นใส่ตอนหลังตอนเวลาใส่ต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆนะ ถึงจะอร่อย นี่ทานกับขนมจีนก็ได้นะ ทานกับข้าวสวยก็ดี อร่อยมากเลย จานนี้จานเก่งของกบนะ